ฝนพาชัยนั่งลงที่โต๊ะอาหารใหญ่ ทุกสายตาจับจ้องที่ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตซีดและรองเท้าผ้าใบเก่า ชัย พวกเราประชุมกันแล้ว เห็นตรงกันว่า เธอไม่เหมาะกับครอบครัวนี้ ใช่จ้ะ ดูสภาพเธอสิ จะดูแลฝนยังไงได้ บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มี ฮะ ผมของเธอก็ยังตัดไม่เรียบร้อย เสื้อก็ยับ แค่แต่งตัวมาก็เห็นแล้วว่าไม่มีหัวคิดเรื่องอนาคต ชัยก้มหน้าฟัง ทุกคำเหมือนตอกตะปูลงกลางอก เขาอยากอธิบาย แต่ปากกลับหนักเหมือนมีหินถ่วง ฝนเป็นลูกสาวคนเดียว เราต้องให้ชีวิตที่ดีที่สุดกับเธอ ไม่ใช่อนาคตที่เต็มไปด้วยความลำบาก ฝนมองชัย น้ำตาคลอ แต่ก็ไม่พูดแทนเขาสักคำ ความเงียบของเธอคือคำตัดสินสุดท้าย ชัยรู้แล้วว่าในสายตาของพวกเขา ความรักไม่มีค่า ถ้าขาดเงินทอง เย็นวันนั้น ฝนเดินมาส่งชัยถึงหน้าบ้าน เสียงฝนกระทบพื้นดังกลบความเงียบระหว่างทั้งคู่ ชัย เธอเห็นด้วยกับพวกเขาใช่ไหม ฝนตอบทั้งน้ำตา ฉันไม่อยากจากเธอ แต่ฉันไม่อยากให้พ่อแม่ผิดหวัง ชัย ยิ้มบางๆ ไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าฉันให้ในสิ่งที่เธอคู่ควรไม่ได้ เขาหันหลังเดินออกไป ไม่หันกลับมาอีก หลายเดือนผ่านไป ชัยทุ่มเทให้กับงานก่อสร้าง เย็นหนึ่ง เขากำลังยืนซื้อข้าวแกงริมถนน เสียงที่คุ้นเคย ชัย เขาหันไป เห็นฝนยืนอยู่ในชุดทำงาน หอบแฟ้มเอกสาร มือสั่นเล็กน้อย สายตาเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและว่างเปล่า ฉันคิดถึงเธอ ชัยนิ่งไปครู่หนึ่ง ชัย เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอก แต่ฉันขอให้เธอมีความสุขนะ ฝน ยิ้มเศร้า งั้น ขอบคุณที่เคยรักกัน ทั้งคู่ยืนอยู่กลางฟ้าที่เริ่มโปรยฝน แต่ครั้งนี้ชัยไม่ได้เดินจากไปด้วยหัวใจที่แตกสลาย เขาก้าวต่อไปอย่างมั่นคง สองปีผ่านไป ชื่อของชัยปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น วันนี้เขาสวมสูทตัดเย็บพอดีตัว ในงานเลี้ยงการกุศล ชัยก้าวเข้าไปในห้องด้วยท่าทีสงบ คุณ มาที่นี่ได้ยังไง ชัยยิ้มบาง ผมเป็นสปอนเซอร์งานคืนนี้ครับ พ่อชัยเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ เธอเป็นเจ้าของบริษัทที่ประมูลงานเทศบาล ชัยตอบเรียบๆ ใช่ครับ ชีวิตผมอาจเริ่มจากศูนย์ แต่ผมก็สร้างมันขึ้นมาด้วยสองมือ ก่อนกลับ ชัยเดินผ่านฝน เขาหยุดเพียงชั่วครู่ ขอบคุณนะ ที่วันนั้นเลือกปล่อยผมไป มันทำให้ผมรู้ว่า ผมต้องเดินเส้นทางของตัวเอง เขาก้าวออกจากงาน ทิ้งไว้เพียงความเงียบและสายตาของทุกคนที่ครั้งหนึ่งเคยดูถูก วันนี้ต้องยืนมองเขาจากข้างหลัง